ครับสวัสดีครับนะ ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง หนุ่มปูนปั้น YouTube นะครับ ซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านมาเจาะลึกเรื่องราวของวัตถุมงคล ที่หาชมได้ยากยิ่งนะครับหาชมได้อย่างยากนะครับ ซึ่งปรากฏในรูปภาพนี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือ พระเครื่องนะฮะ องค์หนึ่งซึ่งมีพุทธศิลป์อันงดงามนะครับและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆหลายท่านอาจจะเคยเห็นรูปลักษณ์ลักษณะนี้นะ ในงานศิลปะโบราณหรือในพิพิธภัณฑ์ต่างๆแต่การปรากฏในรูปแบบของวัตถุมงคลที่มีขนาดเล็กนี้นะฮะ ขนาดน้อยๆเนี่ย ถือว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะมันมีขนาดเล็กนะครับ แต่ท่านเคยเห็นแต่รูปปั้นเนาะนะ ท่านสามารถซูมดูได้นะครับ วัตถุมงคลนี้นะครับนะครับ หลายท่านอาจจะว่า เป็นพระพิษณุทรงครุฑนะครับ พระพิษณุทรงครุฑหรือ
นารายณ์ทรงครุฑ ตามคติความเชื่อแล้วในศาสนาฮินดูซึ่งผสมผสานกับ กันในงานเรื่องของพุทธศิลป์แบบไทยโบราณนะ ซึ่งมีมาตั้งแต่นานแล้วนะฮะตั้งแต่หลายหลายปีแล้วนะหลายร้อยปีหลายพันปีแล้ว ลองสังเกตดูนะครับว่า องค์พระด้านบนก็คือพระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์นั่นนะ
นะครับ
หนึ่งในสามมหาเทพสูงสุดในศาสนาฮินดูนะ นะครับผมพยายามซูมให้ดูนะ ซึ่งพระองค์นี้จะมีสีกรนะสีกรนะคือมีสีมือนั่นแหละนะ มีอาวุธครบนะฮะ เรียกว่าสัตราวุธสำคัญนะนะครบมือนะ ถึงแม้ว่าจะดูและดูค่อนข้างจะสึกไปบ้างนะตามกาลเวลาแต่ก็คงมีเค้าโครง ของความสวยงามนะ ความสวยงามนะพระวิษณุถืออีหยังพี่น้อง ถือเหล็กบ่ <laughs> นะถือ ทรงครุฑนะ ทรงอาวุธนะ สิ่งที่ทำให้พระเครื่องนี้มีลักษณะโดดเด่นนะครับที่ไม่เหมือนใครก็คือนะ ที่ฐานนะ ที่ฐานของพระเครื่องก็คือ องค์ครุฑหรือพญาครุฑนั่นเองนะพญาครุฑนี้ความเชื่อก็เป็นพาหนะของพระวิษณุหรือ
พระนารายณ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความยิ่งใหญ่ และความซื่อสัตย์ ภาพที่ท่านเห็นนี้คือภาพพระวิษณุหรือพระนารายณ์ยืนอยู่บน หลังพญาครุฑ ซึ่งเป็นภาพแห่งความยิ่งใหญ่ของมหาเทพผู้ปกป้องรักษาโลกนะครับนี่นะ จุดเด่นของพลังแห่งพญาครุฑและพญา พระนารายณ์นะ นะครับ ซึ่งมีลักษณะเด่นหลายด้านด้วยกันลักษณะที่ดีหลายด้านทำไมที่ต้องการของนักสะสมนะครับหรือว่าการบูชาพระพิษณุหรือพญาครุฑเนี่ย ซึ่งมีความเชื่อในพระพุทธศาสนาเนี่ยหลายๆด้านด้วยกันนะครับ เอาด้านหลังให้ดูนะครับ ซึ่งในด้านของอำนาจบารมีพญาครุฑนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความ มีอำนาจในการปกครองนะ ซึ่งผู้ที่บูชาเนี่ย นะครับ จะมีความเชื่อในเรื่องเสริมสร้างบารมีนะ บุญบารมี มีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงานโดยเฉพาะ โดยเฉพาะผู้ทำราชการนะครับ ทำราชการนะครับ ด้านการปกป้องรักษาก็คือพระวิษณุพุทธพระนารายณ์เนี่ยเป็นเทพผู้รักษาคุ้มครองโลกการบูชาก็คือว่าการช่วยในการป้องกันคุ้มครองผู้บูชาให้พ้นจากพยันตรายทั้งปวงนะครับ ส่วนในด้านการเงินนะครับและความเจริญรุ่งเรืองนี้นะ พญาครุฑเนี่ยพญาครุฑ นะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงนะครับ ไม่เชื่อว่าในเรื่องการค้าขายและความรุ่งเรืองในชีวิตนะ นี่ และองค์นี้พบได้ที่ไหนบ้างรุ่นไหนบ้าง เจอบ่พี่น้องเคยเห็นที่ไหน จากพุทธศิลป์และลักษณะเนื้อหโบ เนื้อนะมันเป็นเนื้อ คล้ายๆเนื้อสำริดนะครับนะบ่กล้าขูดเบิ่งนะ <laughs> ไม่กล้าขูดดูนะถ้าขูดไปเนื้อสำริดจะเป็นเนื้อเหลืองๆนะ และมีลักษณะสนิมสีเขียวอมฟ้าเห็นไหม
อมฟ้ามีขีดสนิมพร้อมนะครับนี่
ใต้ข้อนะ มีสนิมด้วยอยู่ที่ฐานที่ขาพระนารายณ์เนี่ยนี่เห็นไหมนี่ หรือเรียกว่าสนิมหยกมาสนิมหยก อยู่ที่นี่เขียวๆนี่ นะครับนี่ไง นะครับ ซึ่งมันจะบอกถึงอายุ นะครับ อายุความเก่าแก่ของ พระเครื่ององค์นี้นะอนุมานได้ว่าพระเครื่ององค์นี้จะมีอายุ หลายร้อยถึงหลายพันปีนะ ลักษณะที่เคยเจอนะ ไม่ค่อยเจอผมไม่ค่อยเจอนะไม่เคยเห็นนะ
ตามที่ผู้ให้มานะ
แต่ข้อมูลผู้ให้มานี่คือ ของ
นะครับของนาดูนนะครับ
ผู้ที่ให้ข้อมูลมาก็คือนาดูนนะ ตรงนี้นะกรุนาดูนนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ พระพิษณุทรงเครื่องหรือทรงครุฑเนี่ย ไม่ใช่แค่พระเครื่องธรรมดานะ แต่เป็นศิลปะ ขั้นสูงนะที่สะท้อนถึงการผสมผสานความเชื่อของอารยธรรมและคณิ เรื่องของคติ จากทางศาสนาฮินดูนะ มาสู่พุทธศิลป์ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุที่มี คุณค่าคุณค่าในทางพุทธศาสนาในทางพุทธคุณ มีความคุ้นหรือมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะมีคุณค่าในทาง ประวัติศาสตร์รวมถึงทางจิตใจด้วยนะครับ ท่านที่เห็นอยู่นี้ก็คือ มูลค่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจแต่ที่รู้ๆว่าองค์นี้ห้าหลักนะครับ ห้าหลัก <laughs> อ่า องค์นี้นะฮะอยู่ที่ห้าหลักนะครับ นะครับ
นะครับ ได้กันดูกันชัดๆนะ พยายามเอานิ่งๆมือนิ่งได้แค่นี้แหละครับ นะ ท่านก็สามารถเพิ่มเติมหาได้จากอินเทอร์เน็ตมาประกอบดูว่าภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่ทุกวันเนี้ยที่เห็นบนบนของผมเนี่ย มันมีลงที่ไหนนะผมผมว่าไม่น่าจะลงนะ น่าจะเป็นของผมองค์แรก
ได้นะที่ลงหรือ จะเป็นองค์ที่สองที่สามก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นนะผมก็ไม่ค่อยเห็นนะ นะครับ สวยงามมาก ก็ต้องส่องกล้องขนาดขยายนะมั้ง นั้นก็ชัดอยู่ นะครับ นี่แหละ ช่องหนุ่มปูนปั้นจะมาลักษณะนี้นะ
ไม่รู้จะได้อะไรมา
ให้ดูนะ แต่ของใหม่ของเก่าก็ไม่รู้นะ
แต่อันนี้ ตามเขา
ที่ข้อมูลให้มาก็คือ
นาดูนนะครับ
พระวิษณุทรงครุฑกรุนาดูล
น่าจะกรุนาดูนนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นนะ อืมฐานหนู ไม่กล้าขูดนะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์หายากนะ ไม่ค่อยมีขนาดเท่าไหนนะก็เปรียบเทียบกับนิ้วมือผมก็ได้นะฮะ ซึ่งผมจะซูมก็ขนาดนิ้วมือประมาณนี้แหละ องค์เล็กนะ หนักอยู่นะฮะ
หนักนะครับ เอาละ จากภาพที่เห็น
วัตถุมงคลที่ส่ง ที่ ที่ทำให้ท่านดูเนี่ยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะขอบคุณที่ท่านมาติดตามรับชม ช่องหนุ่มปูนปั้น YouTube นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อจะได้ติดตาม ให้กำลังแรงใจหน่อยนะซึ่งจะยอดคนดูน้อยๆหน่อยนะครับยอดผู้ติดตามน้อยๆก็ กดไลค์กดแชร์ให้กันแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ หาสิ่งที่ผมมีมาแบ่งปันให้ท่านได้ ได้เห็นได้ชมเหมือนร่วมกันนะได้ศึกษาเป็นทางประวัติศาสตร์จารึกไว้ทาง ทาง Google นะฮะเอาละนะ สามารถติดตาม คลิปดีๆจากของผมได้ในครั้งต่อไปก็ ครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ